สีนวล สีนวลนะคะ ท้องแก่ค่ะ ใกล้คลอดนะคะ ท้องแก่ใกล้คลอด มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะ ถามว่าแม่ใหญ่ดีใจบ่ บ่ว่าสิเป็นงัวหรือควายม้านะคะ ถ้าเขาท้องแก่แล้ว เฮากำลังสิลุ้นเขาว่าเดือนนี้เขาสิออกลูกเป็นตัวผู้ตัวแม่ นั่นคือความสุขสำหรับผู้ที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้าค่ะ นะคะ นั่นคือความสุขเลย ถ้าเขาเห็นสมาชิกออกมาแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย นั่นคือความสุขนะคะ ของผู้ที่เขาทำ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ บ่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่งัวควาย บ่ว่าจะเป็นม้า เป็นเป็ด เป็นห่าน นั่นคือความสุขของเขาค่ะ หัวอกคนเป็นเกษตรนะคะ เกษตรผสมผสาน เกษตรแม่นหยังก็แล้วแต่ หรือจะทำปศุสัตว์แม่นหยังก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ พ่อลุงแม่ป้า อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นำเด้อจ้า ไปก่อนค่ะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในโอกาสต่อไป และเป็นกำลังใจให้ไอ้ตาลนะคะ เนี่ย นางตาลนะคะ ที่กำลังท้องแก่ๆ เฮาจะมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงว่า ลูกเขาสิออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะ เอา ขอบคุณนะคะ ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ